ใช่แต่เมื่อกี้คือจะบอกว่าได้เริ่มมีโอกาสได้สอนดาราเนี่ยเฮ้ยผมว่าการสอนดารามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันต้องมีของดีสิถูกปะทำยังไงให้เขา
ค่ะ
train เขาแล้วเขาไปบอกต่อกับเพื่อนดาราเขาอะ
คือ อาจจะเป็นตรงที่ว่าอย่างที่บอกว่า จิตวิญญาณการเริ่มต้นของเรามันเริ่มมาจากการเป็นนักกีฬา
อือฮึ
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำอะไรมันคือเป็นเรียลมันคือเรื่องจริงอ่ะ
อือฮึ
มันจะเป็นการสอนที่แบบเป็นคือสมัยก่อนต้องข้อได้เปรียบของเชอรี่ก็คือว่าเชอรี่เป็นเทรนเนอร์ผู้หญิง
อือฮึ
ถ้าสมัยก่อนนะเทรนเนอร์ผู้หญิงไม่แทบไม่มีเลยอ่ะเธอว่าไหม
อ่าถูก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 
แล้วเราเป็นเทรนเนอร์ผู้หญิงคนนึงที่แบบโคตรจะแข็งแรงอ่ะคือเวลาสอนนักเรียนนะฉันพาเรียนบุกไปกลางฟลอร์เลยนะปกติผู้หญิงจะไม่มีใครกล้าบุกไปกลางฟลอร์นะเธอทุกคนจะอายฉันนี่แบบเธอมาอยู่กลางฟลอร์แล้วเวลาทำท่าให้นักเรียนดูฉันจะยกหนักโชว์ให้ผู้ชายข้างๆเลยอ่ะ
อืม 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 อืม
<laughs> ฉันจะชอบไปแย่งดัมเบลชอบแย่งบาร์เบลมาซึ่งปกติจะไม่มีผู้หญิงไปแย่งไอ้ผู้ชายผู้ชายจะยกก็ยกก็มีฉันนี่แบบยกมาเลยฉันจะสอนนักเรียนของฉันฉันจะใช้ตรงนี้คือเราทำได้จริงเราไม่ได้ขี้โม้ด้วยนะ
<laughs> เออ เออ เออเออเออ
เพราะว่าเราฝึกมาจริงๆไงเราเล่นมาจริงๆกับตรงนี้เรามีปฏิบัติเราเป๊ะมากเราแค่มาเรียนรู้เพื่อเอาทฤษฎีไปปรับปรุงในการใช้ที่จะเป็นเทรนเนอร์ผู้หญิงที่แบบยังไงให้เป็นผู้หญิงเป็นเทรนเนอร์ผู้หญิงที่เก่ง
อือฮะ อือฮะ
คนต้องรู้จักฉัน
อืม
นั่นแหละคือเป็นจุดที่หลอมให้ตัวเองมาเป็นถึงทุกวันนี้
แล้วถ้าเกิด แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดพูดถึงแบบสูตรสำเร็จล่ะคุณเชอร์ที่แบบเอ้ย คือ train คนคนหนึ่งให้สำเร็จได้เนี่ยผมว่ามันต้องมีเคล็ดลับบางอย่างใช่ไหมที่แบบเฮ้ยแม่ง work ชัวร์
ใช่ใช่ตรงนี้เนี่ยหนึ่งมันต้องมาจากอันดับแรกเลยนะมันต้องมาจาก รักอาชีพนี้
อืม
อย่างเชอรี่เนี่ยคือรักจากการเล่นกล้าม
อืม
แล้วคิดว่าเราจะหาไลฟ์สไตล์ชีวิตยังไง
อืม
คนเรามันต้องทำในสิ่งที่รักด้วยแล้วก็ต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำและรับผิดชอบเราก็มีครอบครัวพ่อแม่ต้องดูแลเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองหาว่าอะไรที่มัน
อือฮะ
support ชีวิตของเรา
อือฮึ
เราต้องไปได้ทั้งสองอย่างไม่ใช่จะเล่นแต่กีฬาอย่างเดียวเลยที่ไม่ทำมาหากินก็ไม่ได้เราต้องทำสองอย่างคู่กันไปอย่างแรกเลยก็เชอรี่รู้เลยว่าฉันจะไม่เป็นพนักงานออฟฟิศ
อืม ครับ
เรารู้เลยว่าเพดานเงินเดือนเป็นอย่างนี้แต่เรามีความฝันไงว่าเราอยากจะแบบ ปลดหนี้อยากจะสร้างโน่นนี่นั่นให้พ่อแม่เพราะนั้นเราต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้เราขยันได้มั้ยต้องเป็นอาชีพที่ไม่มีเพดานเงินเดือน มันอยู่ที่ความสามารถเราแล้วอันนี้เราตั้งเป้าเลยเพราะนั้นอาชีพนี้คือมันเหมาะกับเราทุกอย่างเราคิดไว้เลยว่าฉันจะทำอาชีพนี้
อืม อืม อืม
จนกว่าฉันจะมีอันจะกิน
อื
ตั้งปณิธานไว้กับตัวเองนะแล้วก็คือลุยที่ใช้เวลาอยู่กับอาชีพนี้มาถ้านับจาก
ม โอเค
ตอนนั้นถึงตอนนี้12ปี ไม่เคยทำอาชีพอื่นเลย
โอ้โห โอเคแปลว่าอย่างแรกคือต้องชัดเจนก่อน
แล้วคิดดูสิว่า ชัดเจนชัดเจนมากว่าฉันจะต้องทำอาชีพเนี้ยแล้วฉันต้องประสบความสำเร็จ
อืม อืม
ฉันต้องมีเงินจากอาชีพนี้เท่านั้นโดยที่ไม่ทำอย่างอื่น
อืม
แต่มันต้องใช้เวลานิดหนึ่งเชอรี่เชื่อว่า
อืม
ถ้าคนที่รักอาชีพอะไรก็ตามหรือคุณจะรักเป็นแม่ค้ารักเป็นช่างตัดผมเป็นอะไรของคุณก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณทำมันอยู่กับสิ่งนั้นให้เวลากับมันอะ มากกว่า5 ปีเชอรี่ว่า ผลตอบรับของมันจะออกมาเอง มากหรือน้อยขึ้นอยู่ที่ว่าเราใส่ความตั้งใจเข้าไปมากน้อยแค่ไหนอย่างที่สองก็คือว่าเชอรี่เป็นคนที่มีจรรยาบรรณในอาชีพเยอะมากอย่างอาชีพไม่ต้องมีจรรยาบรรณเยอะมากนะงานบริการเนี่ยเป็นต้องมีจรรยาบรรณโดยเฉพาะอาชีพที่คนเรียกว่าครูสอนออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นครูอะไรก็ตามคือเราต้องมีจรรยาบรรณแล้วงานของเราอาชีพของเรามันเกี่ยวกับการขายการ
อืม 5 ปี โอเค ครับ อืม
present ตัวเองอ่ะ ถ้าไม่ขายไม่ present ตัวเองก็ไม่มีใครมาจ้างเรา train ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีจรรยาบรรณในอาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่หนึ่งมีความ มั่นคง ซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเอง ที่เหลือคืออ่ะแล้วแต่คุณจะใส่อะไรเข้าไปในตรงนั้นน่ะผลตอบรับ ผลลัพธ์ที่ได้ทุกอย่างมันคือสิ่งที่สะท้อนออกมาจากคุณทำอาชีพนั้นๆเชอรี่คืออย่างที่บอกว่าทำอาชีพมา12 ปีแล้วไม่เคยทำอาชีพอื่นเลยก็สามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้แล้วก็มีโอกาสมี
อืม
connection ที่ดีๆในอาชีพเราหลากหลายอย่างมาก
อืม
อย่างที่สามอย่างสุดท้ายก็คือ
อืม
ต้องมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
อืม
เราเชอรี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองดังมากเลยนะเชอรี่ก็ยังแบบเดินเดินขึ้นรถไฟฟ้าเดินข้างทางกินส้มตำข้างทางขึ้นรถคือใช้ชีวิตทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เชอรี่อ่ะมีความสุขมากในการที่เราได้ทำงานได้ อยู่กับบางคนอาจจะเบื่อว่าเบื่อไปทำงานเคยได้ยินป่ะเบื่อว่าไม่อยากไปทำงานแต่เราเนี่ย
อืม เบื่อไม่อยากทำงานจังเลย
ไม่อยากไปทำงานเบื่อขี้เกียจแต่เรานี่แบบโอ้ยอยากไปทำงานอยากตื่นมาฉันเนี่ยเชอรี่จะสอนคนแรก7 โมงเช้าทุกวันเลย ฉันจะทำอะไรก็ตามฉันจะรีบกลับบ้านโอเครีบนอนรีบพักผ่อนจะได้ตื่นเช้าไปเรามีความสุขกับการที่ได้ออกจากบ้านไปทำงานอันนี้คือ
อ่า
เรารับรู้ได้เลยว่าความสุขที่แท้จริงกับ มันเป็นยังไงกับอาชีพเราถ้าเรารักอาชีพนี้มากๆนะเราก็จะทำทุกอย่างเพื่อจะ รักษามันไว้กับเราให้นานที่สุดเพราะนั้นเนี่ย ก็ต้องพัฒนาหาความรู้ตลอดเวลาอัปเดตตลอดเวลาเพราะทุกวันนี้ที่บอกว่าโซเชียลความรู้มันไม่มีจำกัดคือเราพยายามแบบพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
อืม อ๋อ
อย่างก็คือเฉลี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราเป็นเทรนเนอร์ผู้หญิงด้วยแหละแล้วมันมีน้อยอย่างที่สองก็คือว่าเราโชคดีมากตรงที่ได้เป็นนักกล้ามมาก่อน
อืม อืม
เราได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ทั้งเรื่องปฏิบัติทุกอย่างมาเยอะมากควบคู่กับเราเป็นคนที่แบบ คือ เรียนรู้อะหาความรู้ให้ตัวเองคือเราต้องมีทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิคือทุกอย่างรอบด้านมันต้องพร้อมกัน
อือฮึ
แต่ถ้าคุณไม่มีความที่แบบถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลยนะ
อืม
ทำอาชีพนี้ก็ทำไปแต่ไม่ได้ตั้งเป้าว่าต้องประสบความสำเร็จแค่ไหน มาอันนี้มันก็ไม่ผิดนะแต่เฉลี่ยตั้งเป้าไว้เยอะมากเพราะเรามีแบบ มีอดีตมีความหลังกับสิ่งนี้มากว่าเรามาจากตรงนี้แล้วเราจะต่อยอดตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน่าสนใจนะเนี่ย
ผลลัพธ์ทุกอย่าง มันก็เลยทำให้เรามีทุกวันนี้คือเรามีความจริงใจเรามีความซื่อสัตย์ในอาชีพของเรา เรามีความรักในอาชีพของเรา
อืม อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมันเป็นผลดีกับเราเพราะว่าคนอื่นเขาก็สามารถรับรู้ได้ว่า เหมือนเราดูแลใครสักคนหนึ่งเขาจะรับรู้ได้แล้วว่าเราใส่ใจดูแลเขาดีมากน้อยแค่ไหนประมาณนี้
ครับ โอ้สุดยอดแล้วที่ผ่านมาครูเชอร์ เอางี้เอาแค่ ไม่ใช่บอกว่าแค่ดารานะเอาทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเลยที่
อ่าฮะ
train มาทั้งหมดอ่ะ
อ่าฮะ
มีเคสประทับใจบ้างไหมที่แบบโห ลูก train คนนี้นี่คือ ฉันจะจำไปตลอดกาลเพราะนี่คือทำให้ฉันประทับใจมาก
เออมีหลายเคสมาก อย่างมีเคสคนหนึ่งคือเป็นคู่รักคู่หนึ่งแล้วก็ภรรยาคนหนึ่ง ตั้งแต่ก่อนแต่งงานเลยนะ เขาก็บอกว่าเขาอะ อยากจะแบบลดความอ้วนเพื่อใส่ชุดเจ้าสาวให้มันสวยๆให้แบบคือครั้งนึงในชีวิตของคนเรานะ
อืม อืม
ก็เลยเขาบอกว่าเขาแบบจะเซอร์ไพรส์แฟนเขาบอกแฟนเลยแฟนบอกว่าใส่ยังไงก็ได้คือแบบอ้วนยังไงก็ได้แต่คือเขาตั้งใจมากจากเป็นผู้หญิงที่แบบขี้โรคมากๆเลยออกกำลังกายไม่ได้จะเป็นลมเป็นแล้งเราบอกว่าจะมา train กับเราได้เลยเราแบบ เรา train จริงจังเรา serious training เลยนะเขาบอกเขาตั้งใจแล้วเขาจะใส่ชุดเจ้าสาวให้สวยที่สุดแล้วคือเขาก็แบบมาเรียนไกลมากเลยนะ บ้านเขาอยู่โน่นอะ
อืม
อะไรอะจะถึงฉะเชิงเทราอยู่แล้วอะ
อืม
เขาก็ขับรถมาทุกวันมาอาทิตย์ละ3 วันมาเรียนกับเราแล้วก็ขับรถกลับอะไรเงี้ย จน เขาไปตัดชุดแต่งงานไปแล้วแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากเซอร์ไพรส์แฟนเขา เขาก็เลยบอกว่าเขาจะกลับมาลดน้ำหนักใหม่สุดท้ายเขามาเรียนกับเราได้ประมาณ 3-4 เดือนอ่ะเขากลับไป จากที่ตัดชุดแต่งงานหมดเป็นแสนนะ
โอ้โห
กลับไปตัดชุดแต่งงานใหม่ อีกเป็นแสนเหมือนกันสรุปเขาก็หมดกันเราสรุปเขาก็เราบอกว่าไม่เสียดายเราบอกว่าไม่เสียดายแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาดีใจที่ว่าเขาครั้งหนึ่งในชีวิตของเขากับวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเนี่ย แล้วเขาสวยมากจริงนะคือเขาถ่ายชุดมาให้ครูดูว่าครูกลับไป ที่เดิมเขาบอกว่าทำได้ยังไงคือไม่เสียดายเหรอ ตัดชุดแต่งงานเกือบ400,000แล้วเนี่ยเกือบ500,000แล้วเนี่ยต้องมาตัดใหม่ คือผ้ามันแก้ไม่ได้ไงมันตัดแก้แล้วมันจะไม่เหมือนเดิม เขากลับไป
อืม
ตัดชุดแต่งงานใหม่แล้วก็เป็นจากผู้หญิงคือเปลี่ยนไซส์ไปเลยแล้วแฟนเขาซึ่งแฟนเขาก็เป็นคนต่างประเทศอ่ะไม่ได้เจอกันแฟนเขาก็จะบอกว่า you ไม่ต้องเหนื่อยนะยังไงก็รัก you นะ
<chuckles>
คือแบบไม่ต้องเหนื่อยก็ได้นะ darling คือไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องอะไรมากเขาแบบส่งให้เขาดูตลอดว่านี่ครูของฉันเป็นคนนี้นะเขาสอน train ฉันอยู่เนี่ย นั่นแหละคือวันที่เขาไปตัดชุดแต่งงานใหม่เขาก็ให้ครูดูว่าแบบนี่คือวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเราก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้วันสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาที่เขาว่าครั้งเดียวในชีวิตของเขาเนี่ยมัน
อืม อื ม อืม
perfect ที่สุด แล้วเขาก็วันที่เขาแต่งงานต่างประเทศก็ส่งมาให้เราดูเราก็รู้สึกว่าเนี่ยคือเขามีเวลาอยู่กับเราด้วยความที่ว่าน้อยอยู่แล้วต้องกลับไปแต่งงานที่ต่างประเทศมีเวลาคือบินกลับมาเพื่อจะมาเข้าคอร์สลดน้ำหนักเปลี่ยนไซส์ฉันคิดว่าฉันจะต้องเปลี่ยนไซส์ชุดแต่งงานฉันอยากจะแต่งงานแบบนี้ฉันมีเงินจ่ายนะแต่ฉันจะทำยังไงที่ฉันจะเอาชนะตัวเองให้ได้คือเขาตั้งใจบิน
อืม
มาอยู่ที่เมืองไทยก่อน แล้วก็บ้านเขาก็อยู่ไกลด้วยแล้วมาหาเราในทองหล่อ คือมันหลายต่อมากความตั้งใจของเขาแล้ววันหนึ่งที่เราเห็นเขาถ่ายชุดพรีเวดดิ้งแล้วคือมันสวยมากแล้วแฟนเขาก็แบบ
อืม
ฝรั่งบอก Amazing เหลือเกินแบบเฮ้ยทำได้ยังไงในช่วงเวลาแค่นี้
สั้นๆใช่ไหม
นั่นแหละค่ะอันนี้เป็นคนนึงแล้วก็อีกหลายๆคนจะเป็นเคสคุณแม่ที่ train กับเชอรี่มาตั้งแต่
อื ม
มีลูกยากมาก
อืม
แต่งงานมาหลายปียังไงก็ไม่มีลูก หมอก็แนะนำว่าเปลี่ยนทุกอย่างลองไปออกกำลังกายดูซิหมอก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าออกอะไรเขาก็เลย
อืม
นี่แหละเห็นเราใน IG Instagram เขาก็เลยคิดว่าอย่างน้อยมาหาเรา เขารู้อยู่แล้วแหละดูจากสไตล์การ train ใน IG เขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่แบบถ้าทางจะโหดเอาจริงเอาจังมาก train จริงจังมากเลยอะไรเงี้ย
<chuckles>
แล้วแบบเขาก็เลยบอกว่าคิวก็หายากมากไม่รู้จะเขาก็เลยมาเรียนกับเราจน train ไปสักพักหนึ่งคือเขาท้องอ่ะแล้วแฟนเขาดีใจมากจากที่ทำกิฟมาทำหมดตังมาเยอะเหมือนกันไม่ติดสักทีจนหมอบอกว่า
ไม่ work
you อาจจะเครียดไป you ไปหากิจกรรมทำดีไหม
อ่ะ
you ไปออกกำลังกายไปทำโน่นทำนี่ดูไหมอะไรเงี้ย
อ่ะ
พอหมอบอกว่าออกกำลังกายพอคำว่าออกกำลังกายเขาก็เลยคิดถึงครูเชอรี่เขาก็เลยมา อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ที่ทำให้เขาแบบร่างกายมันดีขึ้นหรืออะไรก็ตามในร่างกายมันดีขึ้นน่ะเขาก็ train กับเราจบไปคอร์สแรกเขาท้องแล้วเขาดีใจมาก
โอ้โห อือฮะ อือฮะ
ท้องเสร็จปุ๊บก็มา train กับเราต่อนะ
ตอนท้องอะนะ
ท้องคือเชอรี่อย่าลืมบอกว่าเชอรี่สอนคนท้องก็ได้คนมีโรคประจำตัวก็ได้
อ๋อ อ๋อ
คนที่แบบผ่าตัดมีเหล็กดามที่ตัวคือเราเรียนมา
เหล็กดามด้วยโอเค
ในขั้นหนึ่งที่ใช่เราเรียนมาในขั้นหนึ่งที่ไม่ใช่ train ให้คนอยากหุ่นดีลดน้ำหนักแต่เราไปไกลเพราะนี่อย่างที่บอกว่าวางแผนไว้ยาวมากเลย
อือฮึ อ่า
ว่าฉันก็ต้องสามารถสอนได้ยังไงยังไงบ้างเนี่ยมันก็เลยเป็นเคสที่แบบเราตอนท้องก็มาเรียนกับเราแล้วคุณแม่ก็เก็บรายละเอียดทุกอย่าง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือ ไปตรวจดูหมอบอกว่าแบบแข็งแรงมาก ทุกอย่างดีมากแต่หมอบอกว่าถ้าผ่าท้องคุณแม่อาจจะเจ็บหน่อยนะเพราะทำไมแม่ไปทำอะไรมาทำไมแม่มีกล้ามท้องใหญ่ขึ้นคือเวลามันอัลตราซาวด์นึกออกป่ะเราจะเห็น
อืม <chuckles> เออ
แม่ต้องเจ็บหน่อยนะเพราะว่ามันกรีดไม่ใช่แค่เนื้อมันอาจจะแบบแม่มีกล้ามเนื้อเยอะมากขึ้นแม่อาจจะเจ็บตรงที่ต้องผ่าคลอดนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยหมอก็ตกใจว่าไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
อืม <chuckles> เออ
แล้วพอคลอดเสร็จปุ๊บ4 เดือนยังให้นมลูกอยู่ก็มาออกกำลังกายกับเชอรี่ต่อ
ฟิตสุด
ก็แบบจากที่คุณแม่น้ำหนักขึ้นเป็นแบบ30 กว่าโลอะไรอย่างเงี้ยน้ำหนักขึ้นคือเขาก็
ๆเยอะไปหน่อย
คือเขามี ที่อยู่กับเราตั้งแต่เริ่มยังไม่ท้อง
ครับ
จากท้องยากๆไปทำกิฟจนท้องเสร็จออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จต้องมากู้ร่างคือมีลูกเขามาอยู่แบบมาอยู่ในฟิตคือมันเป็นอันนี้ประทับใจมากจริงๆเพราะเราได้เห็นตั้งแต่เด็กคนนี้ยังไม่เกิด
เออ เห็นตั้งแต่แรกเลยใช่
ตั้งแต่เด็กยังไม่เกิดตั้งแต่แบบไม่รู้จะแบบท้องยากหรือคือจนท้องเสร็จก็ต้องระวังออกกำลังกายกับเราได้เสร็จปุ๊บ คือเราเห็นนะว่าเด็กคนนี้เป็นไปเป็นมา อยู่วันนึงก็อยู่ในยิมกับแม่อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นอีกเคสนึงที่แบบประทับใจมาก
อืม
แล้วก็อีกเคสนึงที่รู้สึกประทับใจก็คือที่บอกว่าถ้าทุกคนเห็นใน
โอ้โห
Instagram หรือในสื่อโซเชียลเชอรี่จะค่อนข้างจะ สนิทกับพี่แอนมาก
เออจริง โหนี่ต้องบอกเลยไม่เอางี้ไม่ทายอายุพี่แอนละกันแต่เรารู้ว่าเราเจอพี่แอนมาตั้งแต่เราเด็กเด็กเลยเนี่ยก็คงประมาณหนึ่งแต่พี่แอนคือแบบหุ่นคือแซ่บสุดๆสุดยอดคุณเชอไป
แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก
ได้ ไปมายังไงกับพี่แอนเนี่ย
ก็พี่แอนก็จะมาจากเห็นผลงานที่เชอรี่เคย train คนในวงการบันเทิงมาหลายๆคน
อือหือ
จนมาถึงพี่แอนโชคดีที่ว่าบ้านเราใกล้กันอยู่
อ
ในเส้นื
ม
ทองหล่อเหมือนกันก็เลยบ้านใกล้กันเชอรี่ก็เลยออกไปหาพี่แอนได้ปกติจะออกไปไหนไม่ได้ทุกคนต้องแบบมาหาเชอรี่ตามตาราง
ครับผม อือหือ อือหือ
แล้วก็พี่แอนเป็นคนที่หนึ่งเขาเล่นโยคะมาก่อนอยู่แล้ว
อือหือ
เขามี basic พื้นฐานจากการเล่นโยคะมาก่อนอยู่แล้ว ก็ train กันมาพี่แอนก็ปีนี้4 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกว่าเราก็คิดว่าเขาเป็นคนที่แบบเขาบอกฉายาเขาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอ่ะ
อืม
เราก็ตอนแรกเราจะสอนเราก็เกรงๆนะแต่สุดท้ายเคมีมันตรงกันยังไงไม่รู้อ่ะคุยกันไปคุยกันมาคุยกันไปคุยกันมา
อืม
พี่แอนเป็นคนที่น่ารักมากแล้วพี่แอนเป็นคนสู้ชีวิตเหมือนเราประวัติชีวิตประวัติตอนเด็กๆก็จะเหมือนเราเป็นเด็กสู้ชีวิตเหมือนกันแลกเปลี่ยนไปกันมาก็บอกเออนะอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า
ยิ่งได้คุยได้รู้จักเลยรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เราแบบอยากยึดเป็นต้นแบบของผู้หญิง ที่เก่ง
อืม อืม
นิสัยดีน่ารักทุกคนรักพี่แอนมาก
อืม
พี่แอนเป็นคนที่
อืม
friendly มากแล้วก็ไม่คือเป็นกันเองน่ารักมากๆแล้วก็
อืม
อย่างที่สองก็คือว่าเขาเป็นคนที่แบบมีระเบียบวินัยมากๆเนี่ยก็
อื
train กันมาเรื่อยๆแล้ว
ม
ด้วยความที่เขาคือไม่รู้อ่ะพี่แอนสอน สอนง่ายสอนไม่ยากแล้วตั้งใจมากๆเพราะนั้นผลลัพธ์ ที่ได้มามันก็เลยค่อนข้างจะชัดเจนมาก
อืม
แล้วพี่แอนเป็นคนที่แบบคือแบบจะงานหนักจะ อยู่ห้องตัดต่อทำละครอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะพยายามแบบตื่นมาออกกำลังกายกับเราให้ได้จากแต่ก่อนที่เขาเป็นคนที่แบบ นอนดึกกินไม่เป็นเวลาเพราะได้ทำละครอ่ะ
อาชีพนะเออใช่ไหม
ห้องตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยจะดึกแล้วเราเห็นเขาแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่แอนไม่ได้นะกินนอนไม่เป็นเวลาแบบเป็นกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยมัน
โอ้
ก็พยายามแนะนำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนที่แบบส่งการบ้านประจำตลอดเวลา
อือหือ
แล้ว อย่างที่บอกว่าคือนางเป็นแบบเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงน่ะซึ่งหุ่นเป๊ะได้ขนาดนี้ทำแบบ ดาราหลายๆคนรุ่นน้องหลายๆคนที่จะแบบพี่แอนทำได้ยังไงบอกว่าจริงๆ
อืม
เขาทำได้จริงๆแต่เขาต้องยอมแลกกับการที่เขาต้องแบบเปลี่ยนกินนอนให้เป็นเวลา พักผ่อนให้เป็นเวลาทำงานน้อยลงแล้วแบ่งเวลาให้ตัวเอง
อืม
ยอมตื่นเช้า 7 โมงเช้าออกกำลังกาย 8 โมงคือ ถ้าคนที่ไม่เสียสละตัวเองตรงนั้นยังไงก็ทำไม่ได้
อืม
เขาก็เลยรู้ว่าโอ้โลกของการตื่นเช้ามันทำอะไรได้มากขึ้นจริงๆนะลี่แอนตื่น
จริง
7 โมงแอนทำอะไรได้เยอะมากกับตัวเองจริงๆคือเขาก็เลยแบบพอเริ่มเป็นอย่างเงี้ยมันก็เริ่มโฟลว์เริ่มคุยกันได้มากขึ้นคือสนิทกันมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่บอกต้องขอบคุณพี่แอนเพราะพี่แอนมีแฟนคลับเยอะมากก็เลยทำให้เรามีแฟนคลับตามพ่วงจากพี่แอนซึ่งก็เป็นน้องๆที่น่ารักืมากๆแล้วก็
ครับ อืม อ ม
ทุกครั้งที่เราเอาแบบคลิปหรือออกกำลังกายของพี่แอนลงเนี่ยคือเขาเป็นเหมือนแบบ inspiration ให้อีกหลายคนให้ผู้หญิงหลายวัยไม่ใช่วัยหนุ่มสาวนะ
อืม
วัยหนุ่มเด็กวัยหนุ่มสาววัยรุ่นวัยผู้ใหญ่วัยทำงานแม้กระทั่งคนมีอายุคือทุกคนก็แบบ เห็นพี่แอนเป็นแบบเนี่ยอยากจะมาออกกำลังกายเพราะพี่แอนนะ
เออดูแลตัวดี
ลงคลิปพี่แอนบ่อยๆหน่อยสิแบบคือเราก็พยายามจะบอกพี่แอนพี่แอนแบบ
อืม
พี่แอนอนุญาตให้เชอรี่ลงคลิปได้บ่อยมากขนาดนี้มันเป็นประโยชน์สำหรับคนนะก็เลยคุยกับพี่แอนตรงๆพี่แอนเลยบอกเอ้ยแอนยินดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อื
นั่นแหละค่ะ
ม น่ารัก
ก็เลยทำให้ แฟนคลับของพี่แอนกลายเป็นแฟนคลับเราที่น่ารักมากขึ้น แล้วเราก็ยังได้แบบเหมือนกับ ได้แบบให้คนได้ออกกำลังกาย ในสไตล์ที่แบบว่าเนี่ย
อืม
คนจะหุ่นดีมันต้องทำอย่างนี้จริงๆนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออผมเชื่อนะว่าจะมีคนหลายๆคนที่ตามพี่แอนแล้วเห็นว่าเฮ้ยเป็น inspiration ที่ดูแลตัวเองดีแล้วพี่แอนดูเป็นคนที่ หน้ายังไงเมื่อก่อนตอนนี้อย่างนั้นเลยอะ
ใช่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 
ที่เพิ่มเติมคือมีกล้ามท้อง
ใช
มีไหล่ที่ชัดสวยงามตอนนี้เนอะ
่ ใช่ ใช่พี่แอนก็บอกว่ามันเป็นผลดีมากก็คือว่าอย่างที่เขาแบบ คือเขาเป็นดาราเวลาเขาออกกล้องอ่ะเขาต้องยังไงเขาต้องดูดีตัวเล็ก
อืม อืม
มันจะหัวไหล่นิดนึงปูดออกมามันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเพราะนั้นเนี่ย
อืมอืม
คือเขาเป็นดาราเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยเราก็ต้องการบ้านโจทย์ของเชอรี่ก็จะหนักหน่อยเหมือนกันกว่าเราจะหาอะไรที่มันลงตัวได้
อืม อืม
คือหุ่นมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือมันต้องใช้เวลาอย่างที่บอกกว่ามันจะเป็นอะไรที่ลงตัวได้
อืม
มันก็ใช้เวลาอย่างที่บอกว่าก็เลยทำให้เราสนิทกันเพราะว่า
อืม
train ยังไงให้หุ่นสวยเป๊ะปังแบบซุปตาร์
อืมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่พี่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ที่เทรนเนอร์ครูเชอร์ที่ เรียกว่าครูเชอร์นี่ถนัดมากเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่คือถ้าเรา train ดาราให้ตัวเล็กมีกล้ามสวยขนาดนี้คนธรรมดาก็อยากเป็นเหมือนกันว่าไหม
เออจริงจริง
ผู้หญิงก็แบบเอ้ย
แล้วหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ย train เยอะขนาดพี่แอนเดี๋ยวจะบึกจะแบบ
อ่า
กล้ามปูหรือเปล่า
บอกเฮ้ยทำไมแบบตัวเล็กตัวเล็กเอวเล็กนิดเดียวเองเลย
เออ
ก็เลยแบบนิยม
อ๋อมันวิธีนะมันมีเคล็ดลับใช่ไหม
ใช่ก็เป็นข้อดีแต่อย่าลืมนะว่าคือเราต้องรู้ไลฟ์สไตล์ของคนนั้นด้วยสำคัญหลักๆเป้าหมายมันจะเป็นยังไงอ่ะเราเป็นเหมือนคน
อ่า อืม อืม
guideline เทรนเนอร์นะ ต้องรู้ว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นแบบไหนเขาชอบแบบไหน
อืม
แล้วเราก็เอาสิ่งที่
อืม
ตัวเราเป็นผู้นำพาเขาอ่ะต้องตอบโจทย์เขาให้ได้
อืม
อะไรที่มันสำหรับเชอรี่นะถูกก็คือต้องเป็นอย่างนี้ถูกนะเป็นอย่างนี้นะเอ๊ะอย่างนี้เข้าใจผิดคือเวลาเราคุยกับนักเรียนหลังไมค์อย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะแบบนี้มันเหมาะสำหรับคุณไหม
อืม
ในฐานะที่เราเป็นครู ในฐานะที่เราคิดว่าอย่างนี้คือเราต้องเหมือนกับแลกเปลี่ยนมันต้องคุยเราต้องรู้ถึงความต้องการของเขาเขาก็ต้องรู้ถึงความต้องการของเราว่าการที่จะ
อืม
train ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีมันต้องทำยังไง
อืม
เราต้องเจอกันอ่ะต้องคุยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย อันนี้คือเป็นเคล็ดลับอีกอย่างนึงที่เชอรี่จะต้องรู้ได้ว่าไลฟ์สไตล์ของคนนั้นคืออะไรคือ
อืม อ๋อ
การที่ออกกำลังกายต้องทำให้เขา ออกเสร็จแล้วเนี่ยเขามีความมั่นใจ
อ่าฮะ
ที่จะไปเจอผู้คนคือผลลัพธ์นั่นคือผลลัพธ์ไม่ใช่เธอออกไปทำไมเธอเป็นอย่างนี้คือเขาก็อุ้ยไม่เอาแล้วเขาก็ไม่มั่นใจแค่เพื่อนเขา
เสียเซลล์
แบบลงรูปทำไมเธอแขนใหญ่ขึ้นจังเลยเธอล่ำขึ้นจังเลยอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นเราต้องทำการบ้านเยอะหน่อยครูเนี่ย
อืม
จะเป็นเทรนเนอร์ต้องมี guideline เราจะไม่เอาความคิดของเราเป็นที่ตั้งว่าเล่นอย่างนี้แล้วกล้ามมันจะสวยสวยของเรากับสวยของนักเรียนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของนักเรียนสำคัญมากที่ต้องปรับให้เข้ากับโปรแกรม
อืม
กับความรู้กับทุกอย่างที่เรามีประสบการณ์ในการ train เนี่ย ให้มันตอบโจทย์เขาให้ได้ตอบโจทย์เขาคนเดียวก็ไม่ได้นะต้องตอบโจทย์สังคมคนรอบข้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสร้างความมั่นใจให้ตัวเขามากขึ้นว่า
อืม โอเค
แบบนี้สวยดีอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คนคนนั้นเนี่ยรักที่จะออกกำลังกาย แบบนี้ได้ยาวนานขึ้นทำคือพอคนเราก็มีความมั่นใจเนาะเวลาแบบ
อืม
สมมติจะลงคลิปตัวเองลงคลิปออกกำลังกายตัวเองลงในโซเชียลเยอะๆโพสลงเนี้ยเขาก็ต้องคิดว่าเขาสวยเขาดูดีเขาถึงอยากลงถูกป่ะ
อ่าจริง
เพราะฉะนั้นเราเองเป็นครูอ่ะเราก็ต้องเป็นเหมือนเป็นคนที่อยู่นอกเฟรมที่ต้องคอยบอกว่าเธอทำท่าเนี้ย ต้องอย่างนี้ถึงจะสวย
แชร์ได้สวยได้อืม
ถ้าไม่สวยไม่ถูกไม่ได้ฉันให้เธอ
ได้อ่า
มันไม่ผ่านไม่โออะไรอย่างเงี้ย
เราต้องรับผิดชอบภาพลักษณ์เขาด้วยนะ
ใช่ใช่นั้นเราต้องแบบ
อ่า
มันหลายอย่างมันคุยกันมันไม่ได้พูดแค่เรื่องกิน เรื่องออกกำลังกายอย่างเดียวรวมๆใส่เสื้อผ้าอย่างนี้อะไรเหมาะจะคือมันเยอะมากอ่ะ
อืม อืม โอ้โหเฮ้ยอันนี้ผมได้ข้อมูลนี้จากเทรนเนอร์ออนไลน์หลายๆคนเหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มี pattern ตายตัวว่าหนึ่งสองสามแต่คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเองอ่ะต้องแคร์คนที่เราอยู่ด้วยเป็นพิเศษมากกว่าถูกไหมครับ
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
อืม
คือหนึ่ง
อืม
เขามาออกกำลังกายกับเรานะ ตัวเขาอาจจะชอบแต่สามีแฟนเขาอาจจะไม่ชอบ
อืม อืม
บางคนมาออกกำลังกายกับเชอรี่เพราะว่า แฟนบอกว่าให้ อย่างนี้นะให้ก้นใหญ่ๆนะให้ตรงนี้คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงแต่หลักๆเขาจะยึดเอาคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาก่อนอย่างเช่นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแฟนสามีถูกปะ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตอบโจทย์คนใกล้ตัวของเขาได้
อ่า อือฮึ
มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ
มีกำลังใจมีแรงผลักดันด้วยนะ
ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าเขาจะแคร์คนที่อยู่กับเขามากกว่าเช่นพ่อแม่พี่น้องแฟนเขาอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นแฟนอะหลักๆนี่ถ้าเกิด
อืม อืม เออจริง
บอลมีแฟนถูกป่ะแล้วแบบแบบอยากให้แฟนอย่างนี้คือบอลอาจจะชอบผู้หญิงมีก้น
ครับ
แต่บางคนอาจจะชอบไม่มีก้นอะไรอย่างนี้ก็ได้
เออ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 
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนผู้หญิง 30-40% บางที 50% นี่แหละมาออกกำลังกายเพราะแฟนอยากให้อย่างนี้เป็นอย่างนี้เราว่าคนใกล้ตัวมีอิทธิพลมากนะ ที่จะทำให้เขาแบบ
โอ้ย
คืออยากมาออกกำลังกายฉันต้องเป็นสะโพกเจโลหรือฉันจะเป็นหุ่นแบบนางแบบวิกตอเรียคือว่ากันไปแต่คนรอบข้างคนใกล้ชิดแฟนเนี่ยอันดับต้นๆเลยเนี่ยมีอิทธิพลมากที่ทำให้ผู้หญิงอ่ะอยากมาออกกำลังกาย
อืม โอเค โอ้ข้อมูลนี้ดีมากของคุณเชอรี่เลยที่บอกว่า
จริงๆจริงๆ
การจะบางที inspiration ในการออกกำลังกายเนี่ย อาจจะคนเดียวมันไม่พอ ต้องมีคนข้างๆมาช่วยกันด้วย
ใช่ ใช่ คนใกล้ตัวนี่แหละมีอิทธิพลมากๆเลยที่จะทำให้คนคนหนึ่งอยากเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีสวยขึ้น
อืม โอเค อืม เยี่ยมเลยโอเค
ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยครับงั้น ท้ายนี้คุณเชอรี่เอางี้เราช่วงท้ายนะผมอยากให้คุณเชอรี่ฝากนิดนึงกับเนี่ยเทรนเนอร์น้องๆที่อยากจะแบบเฮ้ยผันตัวเป็นเทรนเนอร์ออนไลน์คือหลายๆคนก็อาจจะไปพึ่งคลับใหญ่หรือไม่พึ่งคลับใหญ่
ค่ะ
นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งกับส่วนใครที่อยากจะติดตามครูเชอรี่ติดตามได้ทางไหนบ้างครูเชอรี่ ฝากหน่อยได้ไหมครับ
ก็อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่าเชอรี่ดีใจนะที่ เห็นผู้หญิง หันมาใส่ใจสุขภาพโดยวิธีการออกกำลังกายโดย weight training อันนี้เป็นสิ่งที่เห็นแล้วมีความรู้สึกว่าเราดีนะที่เราเห็นผู้หญิงหลายๆคนในโซเชียลโชว์หุ่นสวยๆเราเชื่อว่ามันไม่ได้มาง่ายๆอันดับแรกเลยอ่ะเขาต้องลงมือทำเราเชื่อเลยว่ามันต้องใช้เวลาด้วย
ใช่ อือฮึ
แล้ว เห็นเทรนเนอร์รุ่นน้องหลายๆคนที่แบบอยากจะทำอาชีพนี้ โดยที่หนึ่งอะแรงจูงใจเขาอาจจะแบบ คือคนเรามันหุ่นดีแล้วมันก็อยากโชว์ให้คนอื่นเห็นอยากโชว์ความสามารถของตัวเองมันเป็นเรื่องปกติมันไม่แปลกเลยอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะ ทำมันเป็นอาชีพ เชอรี่ฝากนิดนึงแค่ว่าถ้าทำต้องทำด้วยใจรักจริงๆ
อืม
เพราะอะไรก็ตามที่มันเป็นอาชีพที่มันเป็นอาชีพทำให้เรามีรายได้ทำพอเรามีรายได้แล้วเราก็ไปเลี้ยงดูคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เรา มีตรงนี้ได้เนี่ยเราต้องแบบรักและเคารพและซื่อสัตย์และมีจรรยาบรรณกับอาชีพนั้นๆเชอรี่เชื่อว่าถ้าใครที่มีจรรยาบรรณในอาชีพและรักในอาชีพที่เราทำทุกคนจะแบบ
อืม
success ประสบความสำเร็จ เจริญในหน้าที่การงานของตัวเอง แต่แล้วแต่ว่าเก่งมากเก่งน้อยไม่ใช่เรื่องแปลก แต่มันอยู่ที่ว่าถ้าเรา ให้ความสำคัญ และรับผิดชอบกับอาชีพของตัวเองยังไงเชื่อว่าเวลามัน จะบอกได้เองว่าสิ่งที่เราได้กลับมาคือมันคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทุกคนน่ะ บางคนก็ไม่ได้เป็นนักกีฬาอย่างเชอรี่หรอกแต่เขาก็มีสิทธิ์เป็นเทรนเนอร์ได้นะ เพราะทุกคนก็ต้องแลกมากับด้วยการดูแลตัวเองมาก่อนเหมือนกัน
อืม
กว่าจะมาแบบได้หุ่นอย่างนี้แต่
อืม อืม
ด้วยความที่เขาอยากจะเอาประสบการณ์ของเขาว่ากว่าเขาจะได้หุ่นอย่างนี้เขาเล่นอย่างนี้มานะเขาโน่นนี่นั่นมานะอย่างน้อยมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาแบบตั้งใจได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอันนี้คือเรียนรู้ด้วยตัวเอง
อืม
แล้วพอมีคนที่อาจจะแบบมาชอบเขาแบบอยากให้สอนมันไม่ใช่เรื่องแปลกเท่านั้นเนี่ยเชอรี่ว่าเป็นเรื่องดีนะที่แตกต่อยอดแบบผู้หญิงที่อยากมาเป็นเทรนเนอร์มากขึ้นทุกวันนี้
อืม
เพราะมันเป็นการสื่อสิ่งดีๆออกไปโดยเฉพาะ weight เนี่ยคืออย่างที่บอกว่า
อืม
weight มันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องยกหนักๆอย่างเดียวที่เชอรี่เป็นอย่างสมัยก่อน มันได้หลายอย่างมากแค่แบบได้ออกกำลังกายคือมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วแล้วก็ถ้าคนที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้เชอรี่บอกเลยว่า
อืม อืม
เราต้องเรียนรู้แล้วก็ให้เวลากับสิ่งนั้น ไม่มีอะไรหรอกที่คุณจะประสบความสำเร็จแบบ2
อืม
ปี 3 ปียิ่งทุกวันนี้นี่คือเราต้องเสียสละตัวเองอะเสียสละเวลาเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างให้กับมันสักระยะหนึ่งและเชื่อว่า
อืม
สิ่งที่เราลงทุนลงแรงเสียสละเวลาเสียสละตัวเองเสียสละความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ คืนกลับมาหาเราอย่างที่เชอรี่เป็นทุกวันนี้ที่เชอรี่ได้รับสิ่งนี้ทุกวันนี้ค่ะ
อืม โอ้โหสุดยอดเลยเมื่อกี้ผมจับประเด็นได้ตั้งแต่ต้นนะคือครูเชอรี่จะมีคำที่อย่างแรกคือต้องชัดเจนก่อนคือว่าเราจะเอาจริงกับตรงนี้นะครับข้อ 2เลยคือเราต้องพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าเราเป็นแค่นักเพาะกายแล้วจะสอนลูกค้าหรือจะสอนลูก
ใช่
train ได้ดีต้องไปศึกษาเพิ่มเติมสุดท้ายเลยเมื่อกี้เป็น keyword เลยนะต้องให้เวลามันมากพอ นะครูเชอรี่คงไม่ได้บอกว่าโอ้โหทำเป็น personal trainer กันสัก 2-3 เดือนแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องให้เวลามันนานพอยาวพอซึ่งอันเนี้ยไม่รู้หรอกจะยาวเท่าไหร่จะทำไปเรื่อยๆสำเร็จแน่นอน นะครับโอเค